และที่จังหวัดสงขลานะคะก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะแด่พระพันปีหลวงค่ะ ประชาชนชาวสงขลาได้สวมเสื้อสีดำขาวไว้ทุกข์ออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ท่ามกลางสายฝนถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่บริเวณถนนทะเลหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาประชาชนชาวสงขลาสวมเสื้อสีดำขาวไว้ทุกข์ได้ออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ท่ามกลางสายฝนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยนำอาหารคาวหวานดอกไม้ธูปเทียนมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถึงแม้ฝนจะตกหนักแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความตั้งใจที่จะมาทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแต่อย่างใดโดยได้นิมนต์พระสงฆ์เข้ามาในร้านขายข้าวแกงและทำการตักบาตรกันในร้านข้าวแกงเนื่องจากบริเวณภายนอกฝนยังคงตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย
ชาวสงขลาที่มาทำบุญตักบาตรบอกว่าได้มาทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลให้สมเด็จพระพันปีหลวงโดยทำบุญตักบาตรติดต่อกันทุกวันหลังการเสด็จสวรรคตในฐานะที่เป็นพสกนิกรชาวไทยซึ่งจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อปวงชนชาวไทยครับและในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่วัดโพปัทมวาสพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยทางจังหวัดสงขลาจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงครับด้วยความจงรักภักดีและเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ